ประเทศอังกฤษเนี่ยไม่เคยขาดมิดฟิลด์ตัวรับหรือมิดฟิลด์ตัวกลางสายพลังงานนะครับจนมีคำกล่าวที่ว่า มิดฟิลด์ประเภทนี้ในอังกฤษเนี่ยสามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับแต่ว่าก็มีไม่มากคนนักเล่นได้อย่างครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาบอลขึ้นไปการผ่านบอลช่วยเกมรุกการแก้ press สิ่งต่างๆเหล่านี้เรากำลังพบเจออยู่กับหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนักเตะคนนั้นครับก็คือเอเลียต แอนเดอร์สันครั้งหนึ่งเนี่ยแฟนบอลเคยเรียกเขาว่าจอร์ดี้ มาราโดน่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาติดตามเรื่องราวของมิดฟิลด์วัย 23 ปีคนนี้กันนะครับใน Footballista Next Gen นะครับเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลที่ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวครับ
Footballista Next Gen เรื่องเล่าจากคนบ้าบอลที่ไม่ได้มีแค่คนเดียว
สวัสดีครับเรามาเริ่มเข้าเรื่องของเอเลียต แอนเดอร์สันกันนะครับเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยมีชื่อเต็มว่าเอเลียต จูเนียร์ แอนเดอร์สันเกิดวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2002 นะครับเกิดที่วิทลีย์เบย์นอร์ทไทไซด์นะครับห่างจากตัวเมืองนิวคาสเซิลเนี่ยไปเพียงแค่ประมาณ 16 กิโลเมตรเท่านั้นเองแน่นอนครับว่า ทีมขวัญใจในวัยเด็กของเขาก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก่อนที่จะเข้าสู่ระบบเยาวชนของนิวคาสเซิลเนี่ยเอเลียต แอนเดอร์สันครับเคยอยู่ใน Wallsend Boys Club ซึ่งคนที่ติดตามฟุตบอลมาอย่างต่อเนื่องจะรู้จัก Wallsend Boys Club เป็นอย่างดีนะครับนี่คือสโมสร ที่สามารถปั้นนักเตะอายุน้อยๆให้ขึ้นมากลายเป็นสุดยอดนักเตะเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับยกตัวอย่างนะครับอลันเชียเลอร์ปีเตอร์เบียสลีย์ไมเคิลคาริกสตีฟบรูซนะครับนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างไม่กี่คนเท่านั้นแต่ถ้าเราลองไปไล่ดูเนี่ยเราจะพบว่า Wallsend Boys Club เนี่ยสามารถปลุกปั้นนักเตะที่มีความสามารถขึ้นมาได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นครับในช่วงอายุประมาณ 8 ขวบในปี 2010 เอเลียต แอนเดอร์สันก็เข้าสู่ระบบเยาวชนของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เติบโตมาตามระบบไปเรื่อยๆพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆพรสวรรค์ของเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยได้รับการจับจ้องจับตามองมาอย่างยาวนานนะครับก่อนที่เขาจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลซะด้วยซ้ำไปต้องบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพรสวรรค์ของเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยถูกยกไป ว่าใกล้เคียงกับผู้เล่นอย่างแจ็ค กรีลิชซึ่งเป็นมิดฟิลด์สายพรสวรรค์ทักษะชั้นเชิงลูกหนังเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆในช่วงครึ่งหลังนะครับของฤดูกาล 2020-21 ในยุคที่นิวคาสเซิลเนี่ยยังมีกุนซือชื่อว่าสตีฟ บรูซนะครับสตีฟ บรูซเนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสเอเลียต แอนเดอร์สันได้สัมผัสเกมชุดใหญ่ของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเป็นครั้งแรกในขณะที่อายุประมาณ 18 ปีเศษๆนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมเยาวชนและก็ทีมสำรองของนิวคาสเซิลนะครับตั้งแต่ U21 จนถึง U23 เล่นให้กับทีม U21 U23 เนี่ยตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับในที่สุดสตีฟ บรูซก็มอบการประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลให้กับเอเลียต แอนเดอร์สันนะครับมาเป็นเกม FA คัพรอบ 3 ที่เจอกับอาร์เซน่อลซึ่งเกมนั้นเนี่ยทีมแพ้ไป0-2 หลังจากนั้นนะครับแอนเดอร์สันเองก็ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลชุดใหญ่ในพรีเมียร์ลีก 1 นัดด้วยวัยเพียงแค่นี้มันยังเร็วเกินไปนะครับสำหรับมิดฟิลด์อายุเพียงแค่ 18 ปีเศษนะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเรียกว่าสู่ทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลได้อย่างเต็มตัวนะครับฤดูกาลต่อมาครับ 2021-22 นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของจอร์ดี้มาราโดน่านะครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2021-22 เนี่ยนะครับ เอเลียตแอนเดอร์สันที่ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่นิวคาสเซิลในฤดูกาลนั้นนะครับถูกปล่อยยืมนะครับให้กับสโมสรในลีก 2 ที่ชื่อว่า Bristol Rovers Bristol Rovers ตอนนั้นที่อยู่ในลีก 2 เนี่ยมีกุนซือก็คืออดีตผู้เล่นของนิวคาสเซิลเองอย่างโจอี้บาตันนะครับแอนเดอร์สันไปเล่นที่นั่นเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนับตั้งแต่เขาเข้ามาร่วมทีม Bristol Rovers เนี่ยทีมแพ้เพียงแค่ 3 นัดนะครับตั้งแต่วันนั้นจนจบฤดูกาลแล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยกุนซืออย่างโจอี้บาตันเคยพูดถึงเอเลียตแอนเดอร์สันว่าในช่วงนั้นเนี่ยตัวของโจอี้บาตันเนี่ยได้ดูเทปเรื่องราวเก่าๆของปรมาจารย์บิลแชงคลีย์ซึ่งในเรื่องที่โจอี้บาตันเล่าให้กับสื่อฟังเนี่ยก็คือว่าบิลแชงคลีย์เนี่ยเล่าถึงตอนที่เขาได้เห็นฟอร์มการเล่นของดิเอโกมาราโดน่าในวัยเพียงแค่ 19 ปีแล้วทำให้บิลแชงคลีย์เนี่ยนึกย้อนเปรียบเทียบความอัจฉริยะความเก่งกาจพรสวรรค์ของมาราโดน่าเนี่ย เทียบกับเซอร์ทอมฟินนี่นะครับ เซอร์ทอมฟินนี่เนี่ยก็คือผู้เล่นระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษแล้วก็เปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับในสายตาของบิลแชงคลีย์เนี่ยเขาบอกว่าเซอร์ทอมฟินนี่เนี่ยคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะครับนั่นหมายความว่าตัวของบิลแชงคลีย์เนี่ยเปรียบเทียบเด็ก 19 อย่างมาราโดน่าไปเทียบกับเซอร์ทอมฟินนี่ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในมุมมองเขานะครับแล้วก็การที่ตัวของโจอี้บาตันเองเนี่ยได้ดูเทป เก่าๆเหล่านี้ของบิลแชงคลีย์เนี่ยมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยกระหวัดนึกถึงการเล่นของเอเลียตแอนเดอร์สันว่ามันมีความ คล้ายคลึงหรือตั้งความหวังถึงพรสวรรค์ของเด็กคนนี้ว่าจะเป็นเหมือนมาราโดน่าโจอี้บาตันบอกว่าคือเขาไม่ได้คาดหวังว่าเด็กคนนี้จะกล้าเป็นมาราโดน่าหรือเป็นแบบเซอร์ทอมฟินนี่แต่ว่าหวังว่าเด็กคนนี้จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นยอดนักเตะได้นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่มาของการที่ว่าเขาถูกเรียกว่าจอร์ดี้มาราโดน่านะครับยังมีแฟนบอลหรือสื่อบางเจ้าให้ฉายา nickname ของเขาเอาไว้กับความเก่งกาจกับพรสวรรค์ที่เขาแสดงให้กับ Bristol Rovers ในลีก 2 นะครับว่าเป็นเมสซี่แห่งลีก 2 เนื่องจากว่าเราเห็นตัวของเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยทุกวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ตอนที่เขาอยู่กับ Bristol Rovers เนี่ยเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายนะครับพูดง่ายว่าเติบโตมาจากการเป็นผู้เล่นในเชิงรุกมากกว่าซะด้วยซ้ำแล้วก็ผลงานโดยส่วนตัวของเอเลียตแอนเดอร์สัน ที่เล่นให้กับ Bristol Rovers ในฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับเขาทำไป 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์แต่มี 1 ประตูครับที่เป็นประตูสำคัญอย่างมากๆเลยนะครับในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับ Bristol Rovers เนี่ยกำลังขับเคี่ยวชิงตั๋วการเลื่อนชั้นสู่ลีกวันโดยอัตโนมัติใบสุดท้ายนะครับอยู่กับนอร์ทแฮมป์ตันโดยที่ Bristol Rovers เนี่ยเจอกับสคันทอร์ปเป้าหมายที่ Bristol Rovers ต้องทำให้ได้นะครับก็คือต้องชนะคู่แข่ง ให้มากกว่าที่นอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยจะทำได้นะครับหากนอร์ทแฮมป์ตันชนะ Bristol Rovers ก็ต้องชนะโดยที่จะต้องชนะด้วยจำนวนประตูที่มากกว่าถึง 5 ลูกและวันนั้นเนี่ยในขณะที่นอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยชนะคู่แข่งไป 3 ประตูต่อ 1 หมายความว่า Bristol Rovers เนี่ยจะต้องชนะ คู่แข่งด้วยสกอร์ห่าง 7 ประตู และ Bristol Rovers ก็ไล่ถล่มสคันทอร์ปไปเรื่อยๆครับ 4-0 5-0 6-0 ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมประมาณนาทีที่ 85 นะครับ บอลถูกเปิดมาจากฝั่งขวานะครับ แล้วก็เป็นเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยแหละครับที่เป็นคนหม่งประตูสำคัญครับ ให้มันเป็นสกอร์ที่ 7-0 นะครับ เป็นประตูที่สำคัญมากมันพอดีเป๊ะเลยครับ ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย Bristol Rovers สามารถชนะสคันทอร์ปไป 7-0 นะครับทำให้พวกเขาสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกวัน ผลต่างประตูได้เสียนะเท่ากันเลย แต่พวกเขามีประตูได้ที่เยอะกว่า มันเป็นประตูสำคัญและมันพอดีเป๊ะมากๆ นั่นยิ่งทำให้เอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยกลายเป็น cult hero กลายเป็นผู้เล่นที่แฟนบอลของ Bristol Rovers แล้วก็โจอี้บาร์ตันเนี่ยประทับใจอย่างมากๆนะครับ หลังจากที่ไปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ Bristol Rovers แล้วนะครับ ก็ถึงคิวที่เอเลียต แอนเดอร์สันจะได้กลับเซนต์เจมส์พาร์คครับ กลับสู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรที่เขาเติบโตขึ้นมา ในเวลานั้นเนี่ยกุนซือของทางนิวคาสเซิลเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับเอ็ดดี้ฮาวครับเข้ามารับช่วงต่อจากสตีฟบรูซตั้งแต่มีการเทคโอเวอร์นะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับพอกลับเข้าสู่ฤดูกาล 2022-23 ที่แอนเดอร์สันกลับมาสู่นิวคาสเซิลเนี่ยหมายความว่า เขากำลังจะมีส่วนร่วมนะครับให้กับทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลอย่างเต็มตัวนะครับในวัยกำลังจะเข้าสู่ 20 ปีพอดีเอ็ดดี้ฮาวครับก็ให้โอกาสเอเลียต แอนเดอร์สันนะครับลงสนาม แต่ไม่ได้เป็นการ force นักเตะครับไม่ได้เป็นการพยายามจะยัดเยียดให้เขากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักโดยเร็วนะครับแน่นอนครับว่าระบบการเล่นมันต่างกันตอนที่เขาไปเล่นให้กับ Bristol Rovers เนี่ยแอนเดอร์สันเล่นตำแหน่งของมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเป็นหลักในระบบคล้ายๆกับจะเป็น 4-4-2 นะครับแต่เมื่อมาอยู่กับนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเล่น 4-3-3 บทบาทของเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยเขาจะเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 คู่ครับโดยมีมิดฟิลด์ตัวรับ 1 คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรูโน่ กิมาไรส์แล้วก็จะมีเบอร์ 8 2 คนหนึ่งในนั้นจะเป็นเอเลียต แอนเดอร์สันแต่มีบ้างเช่นเดียวกันครับ ที่เขาถูกจับไปเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายหรือปีกซ้ายเป็นตำแหน่งที่เขาเคยเล่นกับ Bristol Rovers หรือกระทั่งในบางสถานการณ์ที่ทีมมีการปรับระบบมาเป็น 4-2-3-1 แอนเดอร์สันก็ถูกจับมาเป็นเหมือนหมายเลข 10 ก็เคยเล่นในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันครับถามว่าทำไมเอเลียต แอนเดอร์สันเล่นได้แบบนี้นะครับ 1. เขามีพรสวรรค์ทางด้านเชิงเทคนิคมากครับ 2. เขามีความสามารถทางด้านร่างกายสูงนะครับแล้วก็ 3. เขามีไหวพริบที่ดีนะครับเราได้เห็นไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับแต่สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วครับการที่คุณอายุน้อยและคุณต้องมาปะทะกับผู้ใหญ่จริงๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสิ่งที่คุณต้องมีคือ คุณภาพในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับสิ่งเหล่านี้แอนเดอร์สันเคยเล่าเอาไว้นะครับว่าเขาได้ฝึกปรือสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเขาบอกว่าเขาเคยเล่นกับคนที่มีอายุเยอะกว่าตั้งแต่อายุน้อยๆเขาบอกเลยว่าพี่ชายของเขาสองคนเนี่ยไล่หวดไล่เตะเขามาตั้งแต่เขาอายุน้อยๆหมายความว่าเขา ต้องแข็งแกร่ง และนอกเหนือจากความแข็งแกร่งแล้วเขาต้องมีไหวพริบครับในเมื่อคุณปะทะด้วยร่างกายสู้กับผู้ใหญ่หรือคนที่อายุโตกว่าไม่ได้คุณต้องใช้ไหวพริบใช้ทักษะในการเอาตัวรอดในการพลิกหลบนั่นทำให้เขาถูกฝึกปรือคุณภาพเหล่านี้มาตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆแสดงให้เห็นขึ้นมานะครับ จบฤดูกาล 2022-23 เนี่ยเอเลียต แอนเดอร์สันกลายเป็นเพชรเม็ดงามที่กำลังรอวันเจิดจรัสให้กับทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในฤดูกาล 2023-24 หลังจากที่ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีส่วนช่วยนะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยจบอันดับได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วตัวของเอเลียต แอนเดอร์สันเองนะครับเอ็ดดี้ฮาวรวมถึงทีมงานของนิวคาสเซิลเนี่ยหมายมั่นปั้นมือมากว่าฤดูกาลนี้แหละจะเป็นฤดูกาลที่เอเลียต แอนเดอร์สันจะได้ก้าวขึ้นมานะครับแสดงผลงานได้อย่างเต็มที่นะครับปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแม้ว่าเขาจะได้รับความไว้วางใจจากเอ็ดดี้ฮาวให้เป็นตัวจริงอยู่บ่อยครั้งเลยครับในช่วงต้นซีซั่นแต่ความโชคร้ายก็มาเยือนครับแอนเดอร์สันได้รับบาดเจ็บบริเวณหลังทำให้เขาต้องห่างหายไปจากการลงสนามไปถึงประมาณ4เดือนด้วยกันแอนเดอร์สันกลับมาในช่วงท้ายๆของฤดูกาลครับก็ยังแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์แล้วก็ฝีเท้าได้อย่างแบบยอดเยี่ยมตอนนั้นนะครับเขาเริ่มได้รับบทบาทค่อนข้างถาวรและเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นเบอร์8คู่นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อจบฤดูกาล 2023-24 ครับเอเลียต แอนเดอร์สันกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญให้กับนิวคาสเซิล ผู้เล่นคนที่มีพรสวรรค์ผู้เล่นคนที่สโมสรกุนซือและตัวเขาเองเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่เป็นแบบนั้นนะครับซัมเมอร์ 2024 ครับจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงครั้งหนึ่งครับ เข้าสู่ซัมเมอร์ 2024 นะครับ เอเลียต แอนเดอร์สันกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนครับ เขาได้รับโทรศัพท์ที่เขาไม่อยากจะได้รับมีการติดต่อเข้ามาจากสโมสรนะครับบอกว่านิวคาสเซิลจำเป็นจะต้องขายเขาออกไปครับนิวคาสเซิลกำลังเผชิญกับ กฎการเงินหรือว่า PSR ทำให้จำเป็นจะต้องผ่องถ่ายผู้เล่นบางคนออกไปและโชคร้ายครับว่าเอเลียต แอนเดอร์สันคือหนึ่งในนั้นนะครับสุดท้ายแล้วครับแอนเดอร์สันถูกขายไปให้กับ Nottingham Forest ในมูลค่าเนี่ยที่ตีกันว่า35ล้านปอนด์แต่จริงๆแล้วมันคือการที่นิวคาสเซิลเนี่ยได้รับเงินมา15ล้านปอนด์บวกกับคว้าตัวผู้รักษาประตูวลาโชดิมอสมาซึ่งตีมูลค่าไว้ที่20ล้านปอนด์แต่ว่าในการย้ายตัวครั้งนั้นเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือนิวคาสเซิลยอมรับว่านี่เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเขาเหมือนสูญเสียเพชรเม็ดงามครับคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้อย่างมากไม่มีใครในด้านของ Sporting Department ของนิวคาสเซิลอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับทุกคนมองเห็นศักยภาพของเด็กคนนี้ครับมองว่านี่แหละจะเป็นกำลังหลักของทีมไปยาวๆตัวของเอเลียนสันเองก็ยอมรับครับว่ามันเหมือนหัวใจของเขาแตกสลายที่เขาจะต้อง ย้ายนะครับจากทีมที่เขารักทีมที่เขาเติบโตขึ้นมาและกำลังจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมทีมนั้นแท้ๆนะครับสุดท้ายครับเขาก็ต้องย้ายไปอยู่กับ Nottingham Forest แต่การย้ายไปสู่ Nottingham Forest ของเขาครับในแง่หนึ่งมันก็เป็น blessing in disguise นะครับมันคือเหมือนเป็นในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนูโน เอสเปริโต ซานโตนะครับกุนซือของทีมเจ้าป่าเนี่ยเดิมทีเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาเขาเข้ามาเล่นเป็นตัวรุกหนึ่งในตัวรุก3คนด้านบนเพราะว่า นูโน่เนี่ยระบบหลักคือ 4-2-3-1 แต่หลังจากที่ดูจากขุมกำลังมีตัวผู้เล่นโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วครับบทบาทที่เอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยถูกจับมาลง แล้วก็แสดงฝีเท้าอย่างเจิดจรัสออกมาเนี่ยมันคือมิดฟิลด์ตัวกลาง เดิมทีเนี่ยเขาคู่กับเรนเยสซึ่งเป็นกัปตันทีมเด็กปั้นของสโมสรเองเนี่ยนะครับมาอย่างยาวนานเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กัน จุดตรงนั้นเองนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ย ได้ฉายศักยภาพแสดงศักยภาพของเขามาอย่างเต็มที่นะครับในฐานะมิดฟิลด์คู่กลาง คุณจะมองว่าเป็นเบอร์ 8 หรือเบอร์ 6 ก็ได้นะครับแต่นั่นแหละครับเป็นตำแหน่งที่ทำให้เขาเนี่ย ก้าวมาถึงตรงนี้ได้รับความชื่นชมได้รับเสียงชื่นชม ได้รับคำยกย่องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับในขณะที่แรนเยสเนี่ยซึ่งเป็นคู่ขาของเขาในแดนกลางเนี่ยนะครับเก่งในเรื่องของด้าน physical นะครับได้การแย่งบอลการเข้าอัดบอลที่หนักหน่วง แต่แอนเดอร์สันครับเติมมิติที่มันมากกว่านั้นนะครับแน่นอนครับแอนเดอร์สันมีเรื่องของการแย่งบอลเรื่องของการช่วยเกมรับที่ดี แต่เขามีพลังงาน มีการพาบอล carry ขึ้นไปข้างหน้า มีการเลี้ยงหลบนะครับมีเทคนิคที่ดี มีการจ่ายบอลที่ดีนะครับสิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้กองกลางของ Nottingham Forest เนี่ยกลมกล่อมมากๆนะครับในยุคของ Nuno Espirito Santo ในฤดูกาล 2024-25 ทำให้ Forest เนี่ยได้ลุ้นไปจนถึงเกือบจะคว้าโควต้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำแม้ว่าสุดท้ายแล้วต้องมา settle กับฟุตบอลรายการรองลงมาก็ตามแต่ถือว่านั่นก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆของเอเลียตแอนเดอร์สันแล้วนะครับแต่จุดเปลี่ยนของแอนเดอร์สันก็มาถึงอีกครั้งนะครับเมื่อจบฤดูกาล 2024-25 ในช่วงซัมเมอร์ 2025 เนี่ยนูโน่ เอสเปริโตซานโตเนี่ยได้มีการเรียกว่าประชุมแล้วก็ได้มีการแสดงเจตจำนงออกมาชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการสร้าง Nottingham Forest ล้อมรอบผู้เล่น 2 คนครับเป็นแกนกลางของทีมเป็นหัวใจสำคัญของทีม 1 ก็คือมอร์แกนกิฟส์ไวท์ที่ พยายามโน้มน้าวจนต่อสัญญาใหม่ แล้วก็ 2 ก็คือตัวของเอเลียตแอนเดอร์สันไปจนถึงขนาดที่ว่านูโน่เองเนี่ยยังอยากให้โทมัสทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษคนใหม่เนี่ยได้พิจารณาเรื่องนี้เช่นเดียวกันบอกว่าผู้เล่นคนนี้เหมาะกับการที่คุณจะสร้างทีมล้อมรอบเขา แม้ว่าเมื่อฤดูกาลเปิดไปแล้วเนี่ยนูโน่ไม่สามารถจะอยู่ต่อกับ Nottingham Forest ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเดิมนะครับ ก็คือเอเลียตแอนเดอร์สันยังเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของ Nottingham Forest ต่อไป และที่สำคัญครับเขาถูกโทมัสทูเคิลเรียกตัวมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับเป็นครั้งแรกในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับในช่วงเยาวชนเนี่ยเอเลียตแอนเดอร์สันด้วยการที่มีคุณย่าเป็นคนเชื้อสายสกอตเนี่ยนะครับ ทำให้ในช่วงแรกเนี่ยเขาเริ่มเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์มาก่อนว่าจะเป็น U16 U17 U18 จนถึง U21 แต่ว่าในปี 2024 นะครับจากสกอตมาเป็นอังกฤษนะครับลีคาสลีย์กุนซือทีมชาติอังกฤษชุดเล็กนะครับเรียกตัวเอเลียตแอนเดอร์สันเข้ามาติดทีมครับในซัมเมอร์ 2025 ก่อนฤดูกาลนี้จะเปิดเนี่ยนะครับแอนเดอร์สันก็ถูกเรียกตัวไปเป็นหนึ่งขุมกำลังของสิงโตน้อยนะครับในการไปป้องกันแชมป์ยูโร U21 นะครับเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษชุด U21 ที่คว้าแชมป์ยุโรปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับจนถึงตรงนี้นะครับเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยยังคงแสดงศักยภาพและแสดงฝีเท้าแล้วก็คุณภาพของเขาได้อย่างต่อเนื่องนะครับฟอเรสต์อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือนะครับจากนูโน่มาเป็นปอสเทโคกลูและจากปอสเทโคกลูมาเป็นชอนไดนะครับแต่ว่าไม่ว่ากุนซือคนไหนครับไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า นี่คือผู้เล่นที่มีคุณค่ามากที่สุดคนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้นะครับ เรามาดูผลงานของเอเลียต แอนเดอร์สันเป็นตัวเลขกันนะครับ นับตั้งแต่ฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 2025-26 เปิดมาเนี่ยนะครับ ณ เวลานี้เนี่ยเอเลียต แอนเดอร์สันครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของลีกในหลายหมวดสำคัญนะครับ 1. ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายนะครับ Final Third มากที่สุดนะครับ 156 ครั้ง จ่ายบอลทะลุเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายมากที่สุดนะครับ 78 ครั้ง เอาบอลมาจากคู่แข่งได้มากที่สุดนะครับ หรือว่า ball recoveries เนี่ยนะครับ 71 ครั้งนะครับ แล้วก็ชนะการดวลคู่แข่งหรือว่า duel เนี่ยมากที่สุดนะครับ 70 ครั้งด้วยกันนะครับ จนกระทั่งถึงเกมล่าสุดเนี่ยที่ Forest เนี่ยสามารถมีแต้มจากแมนเต็ดนะครับในเกมที่เสมอกันไป2-2เนี่ยแน่นอนครับว่าหลายต่อหลายสายตาที่มองดูเกมในวันนั้นเนี่ยต่างยกให้เอเลียต แอนเดอร์สันเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในสนาม นั่นทำให้ตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ชื่อของเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยถูกจับโยงเข้ากับสโมสรใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีมไหนนะสโมสรไหนที่ต้องการวิธีตัวกลางวิธีตัวรับเชิงเบอร์ 8 เบอร์ 6 ที่สามารถเล่นด้วยความครบเครื่องนะครับ ต้องมีชื่อของเอเลียต แอนเดอร์สันอยู่ใน top list อย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับและหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแหละครับคู่แข่งทีมล่าสุดของเขาที่เขาเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนี่เองนะครับเมื่อถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันน่าจับตาเหลือเกินนะครับว่าเอเลียต แอนเดอร์สันในวัย 23 ปีเนี่ยจะสามารถพัฒนายกระดับตัวเองไปได้มากแค่ไหนจะมีผลงานมีความสำเร็จอะไรมาประดับเส้นทางอาชีพของเขาได้บ้างที่แน่ๆครับหากไม่มีอะไรเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นถ้าร่างกายเขายังฟิตสมบูรณ์นะครับและยังโชว์ฟอร์มได้แบบนี้เนี่ยหนึ่งในรายชื่อที่จะขึ้นเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแคนาดาในซัมเมอร์ 2026 กับทีมชาติอังกฤษแน่นอนครับโทมัส ทูเคิลจะต้องใส่ชื่อเอเลียต แอนเดอร์สันไปเป็นหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าต่อให้ Nottingham Forest จะมีความทะเยอทะยานนะครับมีความอยากที่จะพัฒนายกระดับสโมสรขึ้นไปนะครับไปไกลมากกว่านี้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถคาดเดาได้นะครับนั่นก็คือว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หรือกระทั่งหน้าหนาวนี้ด้วยซ้ำนะครับเอเลียต แอนเดอร์สัน จะมีเส้นทางอาชีพอย่างไรต่อไปครับมิดฟิลด์ที่ว่ากันว่าครบเครื่องที่สุดของอังกฤษในเวลานี้นะครับเอเลียต แอนเดอร์สันครับ และนี่คือเรื่องเล่าจาก Footballista Next Gen นะครับหากคุณชื่นชอบในคอนเทนต์นี้นะครับชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ